ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ มื้อนี้ผมก็ได้มาแนะนำอุปกรณ์ เตาเผาถ่านนะครับสำหรับจุดไต้เตานะครับ ผมตั้งชื่อให้ว่าเป็น F16C ก็แล้วกันนะครับ เพราะว่ามันมี A B C นะครับ เพราะว่าสิได้จำง่าย สำหรับ F16C นี่มันพัฒนามาจาก เตาไอจรวดนะครับ ให้เพื่อนๆนึกออกนะครับ ถ้าใครเคยใส่เตาจรวดนะครับ มันสิรูปแบบเดียวกันเลย แต่ว่า เพิ่มเทคนิคขึ้นมาก็คือ ใส่ระบบจุดน้ำมันต่างหากนะครับ เพื่อนๆ นะครับ เอาน้ำมันเข้าไปเกี่ยวข้องนะครับ ผมจะมาอธิบายแล้วก็วิธีทำไปนำไปเลยนะครับ มันจังได้เซ็ตรวบรัดนะครับ ผมทดลองจุดเบื้องแล้วนะครับ แต่ว่าผมยังพันเผานะครับ แต่ว่าผมว่าไฟมันแห้งนะครับ เพราะว่า ปกติแล้วเตาจรวดนะครับ มันก็แห้งอยู่แล้วนะครับเขาก็ใส่เผาถ่านอยู่แล้ว ตรงนี้ก็เลยผ่านผมบ่จำเป็นต้องว่าต้องเผาให้เบิ่งนะครับ เพราะว่าผม สิได้ฝ่าวลงคลิปซื่อๆนะครับสำหรับการเผาผมก็สิเผาให้เบิ่งอยู่นะครับ เพราะว่าไม้ผมยังพันได้ เตรียมนะครับ มาแนะนำก็คือรูปแบบอันเดียวกันเป๊ะเลยครับกับ เตาไอ F16B นะครับ ให้เพื่อนๆเข้าไปเบิ่งนะครับ แต่ว่าผมสิยกน้ำมันสูงขึ้นนะครับถังน้ำมันสูงขึ้นมาอีกนะครับ เพราะว่าอย่างเตเพราะว่าถังเชื้อเพลิงเฮามันสูงนะครับ อันนี้คือ ตัวท่อน้ำมันนะครับ ก็คือเฮ็ดแบบนี้นะครับ เพราะว่าการทำงานของเขาก็คือน้ำมันไหลลงไปนี่นะครับ ไหลลงไปหยดนี่เราโดนเผาไหม้นะครับพอเผาไหม้มันก็กลายเป็นแก๊สนะครับ พุ่งออกมาตามหูนี่นะครับหลักการนะครับลาดลงไปนะครับ แล้วก็บึ้มนะครับพุ่งออกมาเป็นแก๊สพอมาโดนไฟมันก็ลุกขึ้นนะครับ เนี่ยผมมาอธิบายไปนำแล้วก็วิธีทำไปนำเพื่อนๆก็เฮ็ดได้นะครับ แบบนี้นะครับ หลักการนะครับ แบบนี้นะครับ น้ำมันไหลลงนี่นะครับ แล้วก็ บึ้มมาตกโดนท่อฮ้อนนี่ก็ ไหลออกจากหูนะครับ เป็นแก๊สแล้วก็ลุกติดใหม่นะครับ ซอยให้จังไหนติ กระบวนการนี่ดีก็คือว่ามันลดควันลงแหน่จักหน่อยนึงนะครับบ่มีควันหลายนะครับ แล้วก็การจุดระเบิดมันแห้งนะครับ บึมบึมนะครับ นี่นะครับ ที่ผมเฮ็ดแบบนี้นะครับ ก็เอามาประกอบกันกับแบบนี้นะครับ ใส่กันเลยแบบนี้นะครับ แล้วก็เปิดน้ำมันลงก็แล้วแต่เพื่อนๆสิบังคับน้ำมันครับ ให้น้ำมันหน่อยหรือน้ำมันหลายนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ เพราะว่า มัน เบิ่งกะระยะเอานะครับ อันนี้เป็นถาดนะครับ เป็นตะแกรงนะครับ ตะแกรงร่องสำหรับใส่เตานี่นะครับ แล้วอันนี้ก็เป็น ตัวไอ้อันนั้นครับ ตัวร่องใต้ถังไงครับ เพราะว่ามัน แรงรับมันหนักนะครับ ครับสำหรับแบบ รูปแบบก็เป็นแบบนี้การทำงานก็เป็นแบบที่ผมเว้านะครับ ถ้าเพื่อนๆสงสัยตรงไหนหรือว่า คอมเมนต์มานะครับ หรือว่า กะระยะแบบใดบ่เป็นก็บอกมานะครับผมก็สิได้บอกอีกเทื่อนึงนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอกราบสวัสดีไปก่อนนะครับ อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนนะครับ สวัสดีครับ